ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kongkwaniscurious นะคะ EP นี้เป็น EP แรกเลย ของขวัญเนี่ยสงสัยในสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วขวัญก็หาข้อมูล ขวัญก็เลยคิดว่าทุกๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ข้อมูลเหล่านี้เหมือนกัน ขวัญก็เลยทำ YouTube Channel นี้ขึ้นมานะคะ EP แรกเลยเนี่ย ขวัญจะทำเกี่ยวกับ ให้ทายสิ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ความรักนั่นเองนะคะ เพราะว่าความรัก is all around love is all around นะคะก็ขวัญน่าสงสัยว่าคนที่พูดว่า เอ้ย แบบมีความรัก เรารักเธอ เรารักกัน เรารักอะไรอย่างเงี้ยมากมายเนี่ย เขารู้ได้ไงว่าความรักอะมันคืออะไร มันแปลว่าอะไรนะคะ ขวัญก็เลย search หานิยามของความรักนะคะ ทางวิทยาเนี่ยเขาก็ได้นิยามความรักนะคะว่าความรักเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะคะ งั้นขวัญขอต้อนรับเข้าสู่ EP นี้เลยก็คือ What is love หรือรักคืออะไรนั่นเองค่ะ ขวัญเนี่ยได้รวบรวมมาทั้งหมด 4 ทฤษฎีด้วยกันนะคะ ที่เกี่ยวกับความรักที่เขานิยามว่าความรักเนี่ยมันคืออะไร วันนี้ขวัญจะมาเล่าก่อน 2 ทฤษฎีข้างต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวอีก 2 ทฤษฎีหลังเนี่ยเดี๋ยวขวัญเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะ ทฤษฎีแรกเลยนะคะ ขวัญยกตัวอย่างทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรักค่ะเป็นสามเหลี่ยมปะเนี่ยสามเหลี่ยม <laughs> สามเหลี่ยมแห่งความรักนะคะ ออกมาเป็น 3 องค์ประกอบด้วยกันค่ะ องค์ประกอบแรกนะคะก็คือ intimacy intimacy ก็คือความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ อันที่ 2 เลยนะคะ วงกลมที่2เนี่ยก็คือ passion หรือความหลงใหลนั่นเองค่ะ และองค์ประกอบสุดท้ายนะคะก็คือ commitment commitment ก็คือความตกลงปรงใจนะคะ ที่ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือพอมี 3 องค์ประกอบแล้วเนี่ยเขาก็แยกออกมาเป็นความรักทั้งหมด 7 รูปแบบด้วยกันค่ะ ความรัก 7 รูปแบบนะคะ ถ้าเกิดสมมติตามขวัญเดี๋ยวขวัญจะโชว์รูปให้นะคะ ว่าแบบความรัก 7 รูปแบบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้างจากสามเหลี่ยมนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีแค่ intimacy อย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะ เป็นไปได้ว่าคุณแค่มีความชอบ ก็คือใกล้ชิดสนิทสนมกัน อาจจะเป็น friendship ก็ได้ หรือว่าเรารู้สึกแบบในฉันมิตรเป็นฉันเพื่อนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแค่แบบว่าเพราะว่าเราใกล้ชิดสนิทสนมกัน passion ก็คือมีแค่ความหลงใหลอย่างเดียว เขาเรียกความ รักรูปแบบนี้ว่า infatuation หรือว่าเป็นความปรารถนาแค่ทางร่างกายอย่างเดียวนะคะ passion นะคะก็คือปราศจากความใกล้ชิดแล้วก็ไม่มีcommitment ร่วมกันนะคะ ก็เรามี puppy love ใช่ไหมคะ เราโหมีความแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยชอบคนนี้มากเลย แต่เราไม่ได้ใกล้ชิดเขา เราไม่ได้มีความผูกพันกับเขานะคะ หรือ commit กับเขาอะไรบางอย่าง อันสุดท้ายเลยก็คือ empty love empty love นะคะ ก็คืออยู่ในส่วนของใน part commitment นะคะ empty love นะคะอาจจะเรียกได้ว่าหมดรักนั่นเองนะคะ คือว่าแบบอาจจะไม่มีความรักตั้งแต่แรกเลยก็ได้ เช่น คนที่ถูกคลุมถุงชนนะคะ เขามี commitment ที่จะต้องแต่งงานด้วยกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่เคยใกล้ชิดกันมาก่อนเลย หรือเขาไม่ได้มีความปรารถนาแรงกล้าที่อยากจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นสามเหลี่ยมมุมก่อนนะคะอันต่อมานะคะก็คืออีก 4 รูปแบบของความรักก็คือคนที่มีความชอบนะคะ มี intimacy passionate นะคะ หรือว่า infatuate ก็คือความหลงไหลกันเนี่ย มีทั้งความชอบแล้วก็ความหลงไหลเนี่ย จะมารวมเรียกกันว่าโรแมนติกนะคะ ก็อาจจะเป็นเช่นแบบว่าเรามีความชอบใกล้ชิดกันนะคะ อยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็มีความหลงไหลเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่า night stand อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอยู่ใกล้ชิดกันทั้งคืนเลย สมมติอยู่ใกล้ชิดกันทั้งคืน แล้วก็มีความหลงไหลปรารถนาในทางร่างกายของเขา ก็อาจจะทำให้โอเคเป็นแค่นั้นก็จบไป แต่ว่าจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ต่อ เราไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนี้ หรือว่าคนที่มีสถานะแบบว่าอาจจะแค่คุยคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ สถานะแค่คุยคุยก็อาจจะเป็นอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน เพราะว่าเรามีความใกล้ชิดกัน เพราะว่าเราคุยกันทุกวันใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็มีความชอบในแบบมีความชอบทาง physical กับทางอีกฝ่าย แต่ว่าเราไม่มีสถานะนั่นเองนะคะ ก็คือคุณอยู่ในหมวดนี้นี่แหละโรแมนติกนะคะ ถ้ามีแต่ความชอบหรือว่ามีแต่ความใกล้ชิด แล้วก็มีความ commitment ล่ะมันคืออะไร มันก็คือเป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานเป็นแบบ long term relationship แล้ว คืออาจจะแบบหมด passion แบบไม่ได้หลงไหลในร่างกายกันและกันขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ยังมีความใกล้ชิดอยู่เราอยู่บ้านเดียวกัน เราก็ยังรู้สึกเป็นห่วงหาอาทรด้วยกัน แล้วเราก็ยังมี commitment ที่เราแต่งงานกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุณอยากจะอยู่ใน stage ของ companion นะคะ companion นั่นเองท้ายนะคะก็คือ passion อย่างแรงกล้าแล้วคุณก็มี commitment ด้วยกันเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นว่า love at first sight นั่นเองนะคะ คือคุณอาจจะแบบตาต้องใจกันมากจนแบบว่าทุกอย่างมันรวดเร็วมาก ถึงไปแบบแต่งงานกันเลยหรือ commit กันอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปเจอแฟนของคุณเนี่ย3วันคุณตกลงเป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากคุณอาจจะมี passion ต่อกันที่รุนแรงมาก แล้วคุณก็ commit ทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า fatuous นะคะ หรือว่าแบบหูรวดเร็วปานสายฟ้าแลบแบบเหมือนแต่งงานสายฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกอย่างมันเร็วมาก และอันสุดท้ายนะคะที่เรียกว่าเป็นที่สุดของที่สุดหรือเป็น ideal เป็นอุดมคติแห่งความรักเลยเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า consummate นะคะก็คือมีองค์ประกอบของ element มุมสามเหลี่ยมทุกอันนะคะ ก็คือมีทั้งความใกล้ชิด มีทั้ง passion หรือปรารถนาในตัวคนรักนะคะ แล้วก็มี commitment หรือว่าความตกลงปรงใจด้วยกันนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีทั้งหมด 3 มุมเนี้ยคุณก็คือเป็นความรักที่สุดยอดไปเลยรักเนี่ยนะคะคือมันเปลี่ยนไปได้ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะเป็น consummate นะคะ หรือว่าเป็นแบบความรักที่สมบูรณ์แบบในอุดมคติเลยเนี่ยนะคะ แต่วันหนึ่งถ้าเกิดสมมติคุณไม่ได้รักษาความรักของคุณเนี่ยให้มันคงอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันก็มีวันจืดจาง ความรักมันมีวันจืดจางได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้มันมี consummate เนี่ยว่ายากแล้วการรักษา Consummate Relationship เนี่ยนะคะ ยากกว่าอีกนะคะ คุณโรเบิร์ตเขาก็ได้บอกไว้ อันนี้ก็คือทฤษฎีความรักสามเหลี่ยมนะคะ Triangular of Love หรือสามเหลี่ยมแห่งความรักนะคะ จากคุณโรเบิร์ต ทฤษฎีที่2นะคะ จากคุณซิกรูบินนะคะ เขาได้ประเมินหรือวัดนะคะ วัดระดับความชอบหรือความรักเขาสงสัยนะคะ ว่าแบบเอ้ย คนเราเนี่ยชอบหรือว่าคนเราเนี่ยรักกันแน่ เราชอบคนนี้หรือว่าเรารักคนนี้นั่นเองนะคะ เขาก็เลยได้ทำคำถามเนี่ยนะคะ ออกมาให้กับกลุ่มตัวอย่างที่เขาได้สุ่มเลือกมา ถ้าเกิดสมมุติคุณคิดถึงคนคนนี้คุณคิดว่าไงบ้างนะคะ เขาก็จะมีชุดคำถามมานะ ให้ทุกคนลองเล่นกันแล้วกันนะ ขวัญมีชุดคำถามนี้ แล้วทุกคนก็ลองไปคิดดูนะ ใครในใจที่คุณคิดถึงบ้างนะคะ นี่ก็คือจะเป็นคำถามของความชอบนะคะ ที่ทุกคนคิดถึงคนคนหนึ่งอะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ที่เราอะชอบเขาชอบที่จะเป็นเพื่อนด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าคำถามเนี้ยให้สเกลเอานะคะ ก็คือจาก0ถึง9 0เนี่ยก็คือไม่นะคะ 9 ก็คือ สุดๆไปเลยนะคะ0คือแบบไม่นะคะ 9 ก็คือแบบ extremely สุดๆไปเลยนะคะ อันแรกนะคะคำถามแรกเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยกับจุดๆเพื่อนของคุณเนี่ยคุณมีอารมณ์ร่วมกันหรือเปล่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติวันนี้แบบเฮ้ยรู้สึกแบบ happy มากเราก็ happy ไปด้วยกันกับเพื่อนหรือว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เพื่อนแบบ down หรืออะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบ down ไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองนะคะ คุณคิดว่าจุดๆคนคนนี้นะคะเขาอ่ะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับอะไรได้ดีนะคะ อันที่สามนะคะ คุณน่ะวางใจที่จะมอบหมายให้เขาทำงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบ อันที่4นะคะ คุณคิดว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ อันที่5นะคะ คุณเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถตัดสินใจสิ่งต่างๆ รอบตัวเนี่ยได้ดี อันที่6นะคะ คุณคิดว่าเฮ้ยใครๆเนี่ยก็ต้องชอบคนนี้แน่เลย แม้ว่าจะได้เจอแป๊บเดียวนะคะ ที่7นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราคล้ายๆกันเลย อันที่8นะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าคนคนนี้ลงแบบเป็นคณะกรรมการนักเรียนอ่ะ คุณคิดว่าคุณก็คงจะเลือกเขาให้มาเป็น อันที่9นะคะ คุณคิดว่าคนเนี่ยนับถือเขา respect ในตัวเขา อันที่10นะคะ คุณคิดว่าเขาเป็นคนฉลาด อันที่11นะคะ คุณคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งในชีวิตคุณเลย อันที่12นะคะ คุณน่ะอยากเป็นเขา ที่13นะคะ คือคุณชื่นชมในตัวเขาค่ะ คำถามของความรักค่ะ สมมุติว่าคุณตอบคำถามแล้ว อันนี้ก็คือคะแนนสูงนะคะ ก็แสดงว่าคนคนนี้แหละก็คือคนที่คุณรักนั่นเองนะคะคำถามแรกนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนนี้รู้สึกแย่ คุณก็จะรู้สึกแย่ไปด้วยนะคะ2นะคะ ก็คือคุณเชื่อใจเขานะคะ เกือบจะทุกอย่างเลยหรือว่าทุกอย่างเลยนะคะ3นะคะ คุณก็คือเพิกเฉยต่อความผิดเล็กๆน้อยๆหรือความผิดบางอย่างของเขานะคะ คุณก็จะมองว่าเอ้ยมันไม่เป็นไรหรอก อันที่4นะคะ คือคุณสามารถทำทุกอย่างหรือเกือบจะทุกอย่างนะคะ ได้เพื่อเขาเลย อันที่5นะคะ คุณรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อันที่6นะคะ คือถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้อยู่ด้วยกับเขาเนี่ยเราก็จะรู้สึกแย่ ข้อ 7 นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่คนเดียวหรือเราเหงาเนี่ย เราจะคิดถึงเขาเป็นคนแรก ข้อ 8 นะคะ สิ่งที่เราเนี่ยเป็นห่วงมากๆเลยก็คือความเป็นอยู่ของเขา ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะมีข้าวกินหรือเปล่า เขาจะแบบรู้สึกยังไงอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยคือเราเป็นห่วงชีวิตความเป็นอยู่เขามากๆเลย อันที่ 9 นะคะ ก็คือเราให้อภัยเขาค่ะ ให้อภัยทุกอย่างที่ 10 นะคะ คือเรารับผิดชอบความเป็นอยู่ของเขานั่นเองแบบใครจะหาน้ำท่าให้อันนี้ดูแบบเหมือนเป็นความรักของพ่อแม่เหมือนกันเนอะก็คือพ่อแม่ก็รักเรานั่นเองนะคะ อันที่ 11 นะคะ เมื่อได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีคุณค่าอย่างมากแค่เราได้มองตากัน ข้อที่ 12 นะคะ เราจะรู้สึกดีมากๆ ถ้าเขาเชื่อใจเราสุดท้ายนะคะ ก็คือยากที่จะไม่มีเขาอยู่ด้วยในชีวิตเรานะคะก็เป็น questionnaire นะคะ 13 ข้อนะคะ ในส่วนของความชอบแล้วก็ในส่วนของความรักนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสกอร์ของทุกคน ทางคุณซิกเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่ามันก็จะมีบางข้อเนี่ยนะที่แบบทั้ง like กับ love เนี่ยมันก็จะแบบใกล้เคียงกันพอสมควรนะคะ ของทางฝั่ง love นะคะว่าถ้าเกิดสมมติคนนี้รู้สึกแย่เราก็รู้สึกแย่ไปด้วยเราก็อาจจะมีทั้งความชอบแล้วก็ความรักนะคะ ก็คือว่าสกอร์มันใกล้เคียงกันมากๆทางคุณซิกเนี่ยเขาก็เลยได้สรุปมาว่าส่วนใหญ่ของความรักเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็น 3 องค์ประกอบเลย attachment caring intimacy attachment นะคะก็คือ attach คือการติดกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือว่าเราอยากอยู่ด้วย อยากสัมผัสอยากได้รับการยอมรับจากคนคนนั้นนะคะ อันที่สองนะคะก็คือ caring สุขของเขาก็คือความสุขของเรานะคะ เราก็คือผูกติดกับเขา เราก็คือแคร์เขานั่นเองนะคะ แคร์ว่าเขาจะมีความสุขหรือเปล่า คือพอเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย เขามีความทุกข์เราก็มีความทุกข์ด้วยนะคะ ที่ 3 นะคะ intimacy intimacy คุณซิกเนี่ยเขาก็ได้นิยามมาว่าสามารถเล่าเรื่องส่วนตัวของเรานะคะ ให้กับเขาฟังแบบเปิดเผยตัวตนของเราให้กับเขามากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็คือ intimacy นี่ก็คือเป็น 3 องค์ประกอบหลักนะคะ ที่คุณซิกเนี่ยบอกว่าเนี่ยคือความรักนะคะ ส่วนความชอบนะคะก็คือมีอีก 3 องค์ประกอบด้วยกันนะคะ ที่คุณซิกเนี่ยเขาบอกมานะ warmth closeness แล้วก็ admiration นะคะ ความชอบก็คือว่าอาจจะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนอบอุ่นนะคะ อบอุ่นใจดีอะไรอย่างนี้เนอะเราก็อาจจะชอบเขา closeness ก็คือความใกล้ชิดนั่นเองนะคะ ก็คือเราอาจจะแบบใกล้ชิดกับเขาอยู่กับเขาใช้เวลาร่วมกันกับเขา แล้วก็ admiration ก็คือว่าเราเนี่ยชมเขานะคะ เทิดทูนเขาอันนี้ก็อาจจะเป็นแค่ความชอบ อาจจะไม่ใช่ความรักนะคะขวัญก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะ แล้วใน EP หน้านะคะ ขวัญก็จะมาเล่าต่อ compassionate love กับ passionate love นะคะ ว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็ทฤษฎีสุดท้ายนะคะ ก็คือ The Wheel Model of Love นะคะ ก็เดี๋ยวขวัญก็จะมาอธิบายให้ฟังกันในคลิปหน้านะคะยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ฟังจนจบคลิปในวันนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้เจอความรักดีๆนะคะ มีความสุขกันทั่วหน้านะคะยังไงก็บ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ